สงครามแย่งชามข้าวหลังภูมิใจไทยประกาศออกจากพรรคร่วมทำให้เก้าอี้ว่างถึงแปดตัว หลังจากพรรคภูมิใจไทยตัดสินใจเดินออกจากวงพร้อมทิ้งเก้าอี้รัฐมนตรีไว้แปดตัวรวดเอาง่ายๆคือออกแบบถอนสายบัวพร้อมใบลาออกคามือเลยครับท่านงานนี้พรรคเพื่อไทยถึงกับลูบปากรัวๆโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยที่เคยเสียไปให้ภูมิใจไทยคราวนี้ได้ทวงคืนแบบไม่ต้องพูดเยอะเหมือนแฟนเก่ามาทิ้งกุญแจห้องไว้ให้ที่หน้าบ้านงานนี้แค่กุญแจห้องยังไม่เท่าไหร่ที่หนักที่สุดคือเสียงในสภาหายไปหกสิบเก้าเสียงตอนนี้รัฐบาลกลายเป็นรัฐบาลสายมูแล้วนะต้องจุดธูปทุกเช้าขอให้เสียงครบขอให้เสียงไม่แตกขอให้ไม่มีคลิปใหม่มาอีกเถิดจากเดิมที่มั่นใจมีกองหนุนในสภาสามร้อยยี่สิบสี่เสียงตอนนี้เหลือสองร้อยห้าสิบห้าปริ่มน้ำจนได้กลิ่นคลอรีนอยู่แล้วเดินทีจะต้องระวังลื่นขาดอีกนิดเดียวสภาต้องแจกเสื้อชูชีพเป็นแน่ประเทศไทยนี้มันเก่งจริงๆนะขนาดรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำยังเอาเวลามานั่งทะเลาะเรื่องใครนั่งเก้าอี้แต่เรื่องปากท้องประชาชนขออนุญาตเก็บไว้เป็นวาระสุดท้ายก็ว่าได้ก็นั่นน่ะสิครับประชาชนอย่างเราไม่ได้เล่นเกมเก้าอี้ดนตรีกับพวกเขาหรอกแต่ต้องปูเสื่อนั่งดูอยู่ที่พื้นแล้วต้องจ่ายค่าบัตรเข้าชมด้วยภาษีของท่านต่อไป